ครับ
เล่านาทีพิชิตหน่อย
ก็วันนี้ก็ ต่อย ตามสไตล์ที่ฝึกซ้อมมาครับ ครับก็ ไฟต์นี้พี่เขามาแทนด้วยครับ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยอะไรหรือว่า ต้องชกยังไงครับ ก็พยายามไม่มั่วไม่อะไรครับ พยายามดูเกมให้เขาออกอาวุธมาให้เราดูก่อนครับ
เดิมทีที่เราชกกับอาดัมน้อยใช่ไหมครับเนื่องจากเขาเขาทำน้ำหนักไม่ได้
ใช่ครับ ตอนเช้าเขาทำหนักไม่ได้ครับ
เราก็เลยแผนการชกก็เลย
เปลี่ยนครับ
ต้องเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงน้องพอใจผลงานตัวเองไหม
ก็ ถามว่าพอใจไหมก็พอใจครับ ไฟต์นี้เขาใหญ่ด้วยครับ เราไม่กล้าไปมั่วไม่กล้าไปอะไรครับ ก็พยายามเลือกออกให้หนักที่สุดครับ
จังหวะไหนที่ทำให้เรามั่นใจว่าวันนี้เราน่าจะ
ก็น่าจะลูกหนักครับ แล้วก็หมัดเข้าเป้ามากกว่าครับ
แล้วคุณไหนบ้างที่สร้างความหนักใจให้เราคู่ชกเราครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นหมัดครับ จังหวะตัดท้องตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกอาการเยอะเหมือนกันครับ ครับ
วันนี้ให้ให้
แล้ว
ครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
วันนี้ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ก็แปดเต็มสิบครับ
แปดเต็มสิบอยากกลับไปแก้อะไร
ครับก็ยังต้องปรับปรุงสไตล์การชกยังต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึงครับ การออกอาวุธการออกหมัดต้องแบบเข้าเป้าแบบมีสเต็ปให้มากกว่านี้ครับ ครับผม
ความมั่นใจตอนนี้เราเป็นไงกลับมาอีกครั้ง
ครับก็ กลับมามั่นใจอีกครั้งครับไฟต์นี้
แล้ว ถ้าเราพูดถึงรีแมตช์กับกาก้าน้องว่าไงบ้างครับ
ก็ยินดีเลยครับ
ในในในใจเราอยาก
อยากครับผม ครับก็ยินดีครับ ครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยที่
เล่า
ก็ ครับผม
เดี๋ยวขอขอนิดนึงอ่ะเล่าแผลแตกหน่อย
ครับ อะไรนะครับ
เล่าเรื่องแผลแตกก็เลย
ก็ เราหาจังหวะสลับหลอกเขาแล้วก็ หาดักศอกครับ
คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ไหมตอนเปลี่ยนไป
ก็ จังหวะเขาเดินเข้ามาด้วยครับ มันก็เลยเป็นหนักครับ
ก็หวังผลเลย
ครับใช่ครับ ก็โดนก็แผลเขาก็แตกเยอะเลยครับ
คิดว่าเขาเป็นไงบ้าง
ก็ น่าจะแผลใหญ่อยู่ครับ
แผลแผลใหญ่ไหมน้องพี่ไม่เห็น
ใหญ่ครับลึกเลยครับ
ใหญ่
จังหวะสับเข้าพอดีครับ
ตั้งใจเลยจังหวะนั้น
ตั้งใจเลยครับ จังหวะเขาเดินมาแล้วสลับขาศอกเลยครับ
ถ้าไม่แตกนี่คิดว่ายากไหม
ก็ไม่ยากครับ ก็เราพยายามคุมเกมอยู่แล้วครับ ครับก็ไม่มั่วไม่อะไรครับ
ลองเช่นว่าไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ เราก็สไตล์ fighter แบบนี้อยู่แล้วครับ ก็ ก็ทำกันต่อไปนะก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะช่วงหลังนี้อาจจะน้ำหนักเยอะขึ้น การออกอาวุธอะไรก็อาจจะอืดบ้างช้าบ้างนะก็เลยก็เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นครับ
วันนี้ถือว่าทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง
ก็ในระดับหนึ่งครับ
และมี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 จุดไหนบ้างครับที่น้องต้องไปเสริมครับสาวเชษครับ
ก็ ก็ต้องต่อยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆก็ต่อย ต่อยเรื่อยๆ
วันนี้ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเข่าลอยนะ
ครับก็พยายาม
ก็หาจังหวะยากหน่อย
หาจังหวะยากครับ
วันนี้หาจังหวะยาก
ครับก็เขาอาจจะถอยเยอะด้วยครับ ครับ
เขาอาจจะจะ
ไม่ไม่กล้าไปมั่วมากกว่าครับ ก็พยายามทำแล้วครับ แต่ว่า เรา เลือกเอาเน้นๆดีกว่าครับ เอาแบบให้เขามีจังหวะจริงๆดีกว่าครับ ครับ
อ่ะถามถามรองเชษนิดนึงค่ะ
ครับ
ไฟหน้านี่คาดหวังน้อง
ก็ ก็เอาทีละไฟท์ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับไปสู่ในนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกให้ได้นะครับที่มี คนอื่นๆนะครับที่ ที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ตอนนี้เราก็พยายามที่จะสร้างเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศไทยนะครับนักมวยก็ต้องดันไปสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นครับเราก็เป็นค่ายส่วนหนึ่งที่จะพยายามผลักดันเด็กของเราให้ ให้เป็นตัวตายตัวแทนในรุ่นเก่าๆที่ก็ค่อยๆค่อยๆละลายกันไปนะ
วันนี้ให้น้องกี่คะแนนคะ
ก็วันนี้ก็ประมาณแปดเต็มสิบนะครับก็ถือว่าก็ก็ดีขึ้นเน้นอาวุธอะไรก็ ก็ดีครับ
วันนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ครับก็ร่างกายดีครับ ก็ซ้อมมาต่อเนื่องตั้งแต่จากไฟท์ที่แล้วครับ ก็ได้พักแค่สองสามวันครับ แล้วก็เข้าค่ายฝึกซ้อมต่อเลยครับ ครับผม
โอเคครับน้อง
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับชัยนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่เชษฐ์ก่อนเลยครับคนแรกก็ที่แบบ
วุฒิวุฒิ
หารายการแล้วก็ให้ผมชกมาตลอดครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับ ที่คอยส่งกำลังใจให้ผมตลอดครับ ให้มีแรงให้มีแบบกำลังใจแบบเยอะมากขนาดนี้ครับ ก็ผมจะพยายามฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้สมกับเขารอเชียร์ผมครับ ครับ
โตขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้
ครับ